อาเสียงน้องมาแล้วนะครับ เอ้า เอ้าเอ้าเอ้ากินถุงมือได้ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเอ้าว้าย ว้ายอาใจ อาใจ อืม อืมเออ อากะ ว้าย โอ้ยเสียงดีจังเลย เออ อืมเสียงดีจังเลยลูก โอ้ เฮ้ยน้อง Khiree ครับเอ้า ไปยุ่งแต่กับถุงมืออ่ะ สนใจคุณแม่หน่อย ยุ่งแต่กับถุงมือนั่นแหละเอ้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะก็ ฮะ ฮะ ครับ ครับ เออ เฮ้ย เออ อืมอืม อืม เออล่ะครับ โอ้ โอ้ ครบสามเดือนแล้วเหรอลูกเออน้อง Khiree โอ้น้อง Khiree สามเดือนแล้วนะอ้าว เออ อืม โอ้เหรอครับ อุ้ย กี้หมอ อุ้ย อุ้ย อาหมูน้อยของคุณแม่ไอ้แก เอ้ย ว้าย หืมหืม หืมอะไรลูก เอ้า เอ้าอีกแล้ว อีกแล้วเนี่ยอีกแล้ว ว้าย เอ้ยนี่กี้